การเปลี่ยนแปลงบัญชีรับเงินจากบุคคลธรรมดาเป็นตัวของนิติบุคคลในร้าน TikTok นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนที่ บริษัท TikTok จะมาเปิดในไทย ซึ่งจะเริ่มวันที่ 1 สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะฮะ ก่อนหน้านี้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงข้อมูลจากบุคคลเป็นนิติบุคคล ไม่สามารถทำได้นะครับ ต้องไปเปิดบัญชีใหม่ การไปแก้ไขข้อมูลจะต่างจากตัวของแพลตฟอร์มตัวของ Shopee Lazada นะครับ แต่ ที่คาดการณ์นะครับ หลังจากวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ไปแล้ว ตัวของ TikTok น่าจะมีการ ปรับปรุงและแก้ไขในส่วนนี้นะครับ เพราะว่า น่าจะมีปัญหากับตัวของร้านค้าก่อนหน้านี้ที่เปลี่ยนจากบุคคลเป็นนิติบุคคลนะครับ เพราะมันจะมีเรื่องของ ใบเสร็จใบกำกับภาษีที่ออกชื่อไม่ตรงนะครับ ซึ่ง ใน อดีตนะครับ การที่จะไปแก้ไขคือเราก็แก้ไขได้เฉพาะตัวเรื่องของ ที่อยู่นะครับต่างๆ ส่วนถ้าเกิดไปเปลี่ยนตัวของไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคาร หรืออื่นๆก็ทำได้ยาก ต้องไป สมัครหรือทำตัวของบัญชีเพิ่ม ขึ้นอีกอันหนึ่งนะครับ ดังนั้นเมื่อหลังจากวันที่หนึ่งสิงหาคมไปแล้วนะครับ ขั้นตอนน่าจะมีความคล้ายกับตัวของแพลตฟอร์มอื่น หรือตัวของ Shopee Lazada ดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงบัญชีรับเงินนะครับ หนึ่งกรณีถ้าเกิดเราจดเป็นตัวของนิติบุคคล จัดตั้งตัวของนิติบุคคลหากยังไม่ได้ดำเนินการควร จดทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต้องขอตัวหนังสือรับรองบริษัท กรณี อำนาจนะครับ มีเรื่องของตราประทับหรืออะไรนี้ก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ ส่วน ใครที่รายได้เกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาท หรือ ต้องการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็ต้องจด ทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มให้เรียบร้อยนะครับ และ ลงทะเบียนนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ ต้องใช้ตัว แบบพพ สองศูนย์ด้วยนะครับ เป็นหลักฐานในการ confirm ว่าเรามีการจดตัวของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ อันนี้คือขั้นตอนในการเปลี่ยนแปลงนะครับ บัญชีรับเงินหรือตัวของข้อมูลร้านค้าด้วยนะครับ อันที่สองคือการแจ้งเปลี่ยนแปลงบัญชีร้านค้าใน TikTok นะครับ ก็ ต้องติดต่อกับฝ่ายสนับสนุนของ TikTok นะครับ แจ้งฝ่ายสนับสนุนลูกค้า เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงจากบัญชีบุคคลธรรมดาเป็นนิติบุคคล โดยระบุเหตุผลและความต้องการในการเปลี่ยนแปลงนะครับ คิดว่าหลังเดือนสิงหาคมน่าจะมี ข้อกำหนดและนโยบายใหม่ๆ เกิดขึ้นนะครับ เตรียมเอกสารที่จำเป็น ดังนั้นเอกสารที่เราต้องเตรียมให้พร้อม ก่อนนะครับ ก็คือ ต้องเตรียมเอกสารเกี่ยวกับหนังสือรับรองการจดทะเบียน นิติบุคคลนะครับ ถ้าเกิดเราจดแวตก็เตรียมตัวของอันนี้ตัวของพพ สองศูนย์ นะครับพพสองศูนย์ นี้ก็ต้องเตรียมไว้ด้วย เอกสารการเปลี่ยนแปลงบัญชีธนาคารต่างๆ แล้วก็ตัวของอำนาจนะครับ กรรมการ การตั้งค่าบัญชีนิติบุคคลใน TikTok นะครับ การเปลี่ยนแปลงข้อมูลในระบบ ปรับปรุงข้อมูลบัญชีร้านค้าใน TikTok ให้เป็นข้อมูลของนิติบุคคล เช่น ชื่อบริษัทและประจำตัวผู้เสียภาษี ที่ถูกต้องและข้อมูลธนาคารที่รับเงินนะครับ ก็ตรวจสอบการยืนยันนะครับ กับฝ่ายสนับสนุนของ TikTok หากมีคำถามก็สามารถสอบถามได้นะครับ กรณีถ้าเกิดเราจด แวต นะครับ การออกใบกำกับภาษีเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงบัญชีร้านค้าใน TikTok เป็นบัญชีนิติบุคคลแล้ว จะสามารถออกใบกำกับภาษีในนามนิติบุคคลได้ตามปกตินะครับ ซึ่ง ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ เวลาเราจะไป มีทางสำนักงานบัญชีขอข้อมูล ตัวของลูกค้าก็ต้องบอกก่อนนะ แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะตัวของ TikTok Shopee Lazada เขาจะปิดข้อมูลของ ลูกค้าไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เราไป ติดต่อหรือดีลตรงกับทางลูกค้านะครับ ดังนั้นข้อมูล ถ้าเกิด สำหรับตัวของร้านค้านะครับ ก็สามารถออกตัวของใบกำกับภาษีอย่างย่อได้นะครับกรณีถ้าเกิดเราขายปลีกทั่วไปนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องโชว์ตัวของข้อมูลลูกค้านะครับ เดี๋ยวมีตัว ตัวอย่างให้ดูนะครับ ในตัวของคลิปวิดีโอ เรื่องของการจัดทำใบกำกับภาษีอย่างย่อนะครับ ยกเว้นกรณีถ้าเกิดลูกค้าเขาต้องการใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบ ถ้าเกิดเป็นแพลตฟอร์มอื่น มันจะมีการแจ้งเตือน มีการส่งข้อมูลให้กับตัวของร้านค้า อันนี้ เชื่อว่านะครับหลังจาก เดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ไปแล้ว ในส่วนนี้ทาง TikTok น่าจะมีตัวของระบบแจ้งเตือนนะครับ ตัวของการออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งการออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบเราต้องไปยกเลิกใบกำกับภาษีอย่างย่อที่เราเคยออกไว้ แล้วก็มาออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบโดยอ้างอิงเลขใบกำกับภาษีอย่างย่อนะครับ เช่นเดียวกับเวลาเราไปซื้อของตาม ห้างสรรพสินค้านะครับ เราจะได้ ตัวของใบกำกับภาษี อย่างย่อนะครับ ใบที่เป็นสลิป กรณีถ้าเกิดเราต้องการใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบเราก็ต้องไปติดต่อตาม ตัวของเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ เพื่อแจ้งให้ออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ